ลูน่า เอารองเท้าแม่มา เอารองเท้าแม่มา แม่สบอบอ แน่ สิฮอดแล้วก็เอาไปอีกล่ะ จะเป็นดื้อเด้ ดื้อหลาย เอารองเท้าแม่ไปแล้วพุ่น เฮ็ดจั่งใดล่ะจั่งสิเอาคืนได้บาดนี้ ลูน่า อ่าว่างแล้ว ได้คืนแล้วค่ะรองเท้า ลูกสาวดื้อหลาย ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สบายดีกันบ่คะ เดี๋ยววันนี้เบนว่าจะพามาเก็บแอปเปิลไปเฮ็ดน้ำมัน แอปเปิลไซเดอร์นะคะ เบิ่งแอปเปิล ดกดกค่ะอยู่หลังบ้าน แอปเปิลดกดกค่ะ ดกอีหลีเด้ หน่วยงามหน่วยบ่งามนะคะของแอปเปิลนั่นออร์แกนิกบ่ได้ฉีดยา ตอนมาซื้อบ้านหลังนี้อันก็มีอยู่นี่แล้วนะคะ เจ้าของบ้านเก่าเพิ่นปลูกไว้ ดกอีหลีแหมนะ โอ้ยดกคัก ทุกคน มีคุกกิ้ง พุ่นขึ้นไปสูงๆพุ่นน่ะ หน่วยนี่ งามงามนี่หน่วยนี้ นี่ค่ะ ดกแห้งพุ่นพุ่น เดี๋ยวเบนจะพาเก็บเด้อค่ะเพื่อนๆ ตอนมาอยู่ปีแรกต้นมันใหญ่ซ้ำนี่เด้อค่ะ ปีนี้ต้นใหญ่แห้งแล้ว ดกแห้ง มื้อเช้านี่ลมแห้ง ร่วงเต็มพื้นเลยเนี่ย เบนก็เก็บถิ่มทุกมื้อ บางทีอัน ร่วงลงพื้นนี่ก็เก็บถิ่มนะคะ ม่อนสิกินก็เก็บเอาอยู่ทั้งต้น อ่ะมากวนแม่ลูน่า ได้หลายเติบแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่เสียดายเนาะ คือฮอดทั้งบ้านเนาะ คือฮอด คนทั้งบ้านเนาะ ก็จะมีกระรอกมากินแน่นะคะนี่ม่วนกระรอกกินนะคะเพื่อนๆ ได้เต็มถังแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเบนก็จะเอาไปเทใส่ถังใหญ่ถังขยะใหญ่นะคะ เดี๋ยวจังจะมาเก็บเอาใหม่ มึงเนี่ยล่ะถังบักใหญ่ค่ะเพื่อนๆ มาค่ะบัดนี้เดี๋ยวเบนก็จะพาเก็บเอาอยู่ทั้งต้นมันเนาะ เก็บมวนมันร่วงถิ่มหมดแล้ว เอาบ่ถึงค่ะเพื่อนๆค่ะ เบนก็ได้ซ้ำนี่ละค่ะ เดี๋ยวจะเอาไป เฮ็ดน้ำมันแอปเปิลไซเดอร์ค่ะ ล้างแล้วก็จะเอามา ตัดตัดตัดเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็จะเอาใส่เครื่องปั่น บ่แม่นเครื่องปั่น เครื่องคั้น แยกกาก แยกน้ำนะคะ ค่ะ ตอนนี้เบนก็จะมาหั่นแอปเปิลที่เบนเก็บมานะคะ เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ เพื่อจะเอาใส่เครื่องแยกกากแยกน้ำผลไม้นะคะ ค่ะ แล้วเบนขอตัวหั่นแอปเปิลให้มันเสร็จก่อนเด้อค่ะเด้อ ถ้าจะทิ้งก็เสียดายเนาะค่ะ แอปเปิลอยู่หลังบ้านนี่ ก็เก็บมา ย่ำกินแน่ ตำกินแน่ กินบ่หมดหรอกค่ะ ดกหลาย บอกหมู่มาเก็บเอาอยู่บ้านหมู่เพิ่นก็มีคือกัน หมู่เขาเจ้าก็บ่มาเก็บเอานะคะ อืม หั่นไปหั่นมาก็อยากกินค่ะ กรอบ ส้มๆหวานๆค่ะเพื่อนๆ อืม หน่วยนี่หวานค่ะ หั่นไปหั่นมาก็อดบ่ได้ เอามากัดกินนำเนาะค่ะ อืม กรอบ สดๆจากต้นวิตามินซีล้วนๆ ค่ะ ตอนนี้เบนก็หั่นแอปเปิลเสร็จแล้วค่ะ ได้มาซ้ำใหญ่หนึ่งค่ะ หน่วยได้แม่งเบนก็โยนถิ่มไปเด้อค่ะ บ่ได้เอาเบิดทุกลูก เพราะว่าบางลูกก็แม่ง แล้วก็ตอนนี้เบนก็จะเอามาอันคั่นแยกกากแยกน้ำเนาะค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าเบนจะทำแนวใด นี่ค่ะเพื่อนๆ เครื่องแยกกากแยกน้ำผลไม้ผักผลไม้เบนเนาะ เดี๋ยวเบนจะโชว์ให้เบิ่งว่าเครื่องจะทำงานแบบใดนะคะ เบนก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดนะคะ ค่ะ ก็จะได้มากระปุกหนึ่งแล้ว ตรงนี้มันจะเป็นฟองของแอปเปิลนะคะ เบนก็จะเอาทิ้งนะคะ ทิ้งก่อน นี่ค่ะ น้ำ น้ำแอปเปิลก็จะได้มาแบบนี้เนาะ น้ำแอปเปิลก็จะได้มาแบบนี้จ้า เบนก็จะมาใส่หม้อกรอง กรองใส่หม้อเอาไว้นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ ถ้าคั้นหมดแล้วเบนก็จะเอาไปต้มนะคะ อ่า แล้วก็ได้น้ำแอปเปิลมาแล้วนะคะ ได้มาหนึ่งหม้อค่ะน้ำแอปเปิล นี่ก็เป็นกากเปลือกแอปเปิลนะคะ เบนก็เอาทิ้งค่ะ นี่ค่ะน้ำ เขาก็จะมาซ้อนเอาอันฟองมันออกด้วยค่ะ นี่ค่ะ เบนก็จะตักมาดื่มจากแก้วนะคะ ดื่มสดๆ อืม อืม สดชื่นค่ะ จะออกรสหวานๆเปรี้ยวๆหน่อยนึงนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เบนก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เบนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ เบนก็ต้มน้ำแอปเปิลไว้ ก็จะต้มไปเรื่อยๆ ไฟอ่อน สักประมาณสามสิบนาทีนะคะ ระหว่างที่ต้มเบนก็จะมาตักกัน ฟองเข้าออก ฟองนี่นะคะ ซ้อนซ้อนออกนะคะ ต้มต้มไป จนเขาอุ่นเดือดครบเวลา เราก็จะปล่อยให้เย็น ยังจะเอาเก็บใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินมื้อหน้าเนาะค่ะเนาะ เบนบ่เติมน้ำตาลนะคะ